สวัสดีครับพบกับผมพัตโตนะฮะหรือว่าวันลุงหนวดนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันกับ สิบสองหางออนไลน์ chapter สิบสองนะฮะเราเรียนกันต่อ สิบสอง แท็บเอ้ย สิบสอง แท็บ สิบสอง หกนะครับ อะไรน่ะ
พยายามเข้านะคะ
Closing Destiny นะฮะก็คือ ปิดฉากโชคโชคชะตานะฮะ กองทัพ เมืองแสง ตามเทพดินที่ถูกจับไปจนถึงรอย แตกของโลกพวกฮีโร่เดินทางมาถึงจุด ตัดสินชะตาสำคัญครั้งใหญ่แล้ว ข้ามรอยแตกของโลกไปให้ได้นะฮะ
มันลงได้กี่คน
ลงได้ห้าหกคนนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยลงได้ห้าคน
เออแล้วทำไมเอ็ม ทำไมเอ็มไม่มา
อ้าวไม่มา
มา
มาดิ แบบนี้นะฮะเขาบอกนะฮะเป็นแบบ ที่ว่าหินแบบหนึ่งเลยนะฮะ ก็คือตอนนี้ผมจะลงแบบแบบ original นะฮะไม่มีตัวอำนวยความสะดวกนะฮะเช่นค้างคาวนะฮะ ถ้าเกิดมีค้างคาวดูด เอ พี บอสบอสจะแทบไม่ออก skill เลยแต่นี่ผมจะลงแบบ original ให้มันจัดเต็มนะฮะ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าผมก็ไม่เล่นนะฮะผมก็ลืม step แล้วเหมือนกัน แต่จำได้ว่าบอสจะตี damage ม่วงบ่อยมาก เดี๋ยวนะตอนนี้รอสมาชิกอีกคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็คือกิ้งก่าเนี่ยกิ้งก่านี่เป็นหางที่ไม่แนะนำที่ลงแบบนี้สุดๆนะฮะว่ากิ้งก่าเป็นการโจมตียิงทีๆยิงรัวๆทำให้ เอส พี บอสมันพุ่งนะฮะทำให้บอส skill รัวๆนะฮะ เดี๋ยวเราเราเรามาดูดีกว่ามันจะออกเป็นยังไงฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะผ่านหรือเปล่าแต่ก็จะพยายามเต็มที่นะฮะ เดี๋ยวรอดูก่อนดีกว่า เออแบบนี้ถ้าเกิดว่าผ่านได้ก็จะได้ปีก เพชรไอเป็นปีกของไอของเวลเจ็ดสิบอะชุดเจ็ดสิบเป็นส่วนที่เหลือของชุดเจ็ดสิบนะ ซึ่ง stat ก็สูงมากๆเลยฮะ
จะไปตัด
อืม โอเคเดี๋ยวตอนนี้รออีกคนก่อน โอเค คนพร้อมละไปกันเลย
ขอให้สนุกนะ
ตอนนี้ผมกำลังก๊อปไฟล์อยู่ด้วยฮะมันกระตุกกระตุก อาจจะกระตุกถึงขั้นกระตุกนรก
แนะนำ วิชาหลังๆให้เปิดเสียงเล่นด้วย จะดูง่าย
ใช่แบบนี้ต้องฟังเสียงนะฮะ
เกิดอาการ
จุดอาการวิงวิง แบบนี้แนะนำให้ตัววิ่งไววิ่งนะฮะ ซึ่งก็คือกิ้งก่า ไปเลย
จ่ายยังไม่รู้
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมต้องรีบย้าย ข้อมูลก่อนว่าเหมือนว่า หน่วยความจำมันไม่ยอมย้ายนะ
อิลูมิเนต พรแห่งแสง
แหมมาใหม่ตะกี้เกิดปัญหาทางเทคนิคนิดน้อยนิดหน่อยนะฮะ ก็คือ ความจำผมเต็มนะฮะ ผมต้องไประบายไฟล์ก่อน เจ้าหุ่นยนต์กำลังพาตัวให้ดินไปอีกฟากอีกฟากนะวาน ต้องมาให้ทันก่อนพวกมันจะข้ามไปไม่งั้น ไม่งั้นอะไรไม่อ่านไม่ทัน อิมูนทำไมเนี่ย
ไป
นู่นกิ้งก่าวิ่งละกิ้งก่าทิ้งไวสุดในกิวแล้วเนี่ย รุ่นไวกว่ามูโป้ผีอีกอะ กาบ้าอะไรบ้ากล้ามเอ้ยไม่ใช่บ้าอัพ เอ จี ไอ โดบยามา โอ้ตามถึงด้วย <laughs> โอ้หาตัวให้บินไปแล้ว จุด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  นึงพวกเรามาไม่ทันเลยเนี่ย ท่านบาเบล็อกโดนหุ่นยนต์พาข้ามรอยแตกของโลกไปแล้ว
ปักษาสวรรค์
เราช้านะเพราะเรามัวแต่ไป ไปหนุ่นไปนี่ช่วยรักษาให้ลงเทพลมตรงนี้มันคุยว่าอะไรกัน นอกจากรอยแผลของโลกจะลึกกว้างมากแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าอีกฝั่งมีอันตรายอะไรรออยู่เพราะไม่เคยมีใครข้ามไปได้และกลับมาได้เลย โอเค เออกดเลย นี่วาร์ปมาละ โอ้ข้าขอโทษ เราคงไม่สามารถช่วยท่านให้บินกลับมาได้แล้ว หากปล่อยไว้เช่นนี้ดินแดนแถบนี้ต้องเสียสมดุลเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยรันเดินได้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่บัวหลังซี่ นะครับโบนัสโอ้เทพลมเท่เลยท่านซันซันแล้วนี่มันเล็งเป้าอะไร ร่างกายท่านเป็นอะไรแล้วหรือถ้าขอบคุณผลิตแห่งลมผู้กล้ามาช่วยข้าไว้ ไปล็อกถูกจับไปเพราะเราเพราะข้าแท้ๆเราอยู่เฉยไม่ได้ แต่เลยเอ๋ยจงฟังคำขอร้องสุดท้ายของเราในนามเทพลมขอนำเหล่ากล้าไปฝั่งของโลกด้วยเถิดอ๋อเป็นไงล่ะถ้าข้าตั้งใจก็ทำได้เหมือนกันนะ ถ้าสั้นๆโอเคฮะเทพซันๆใช้เฮือกสุดท้ายในการเปิดประตูนะฮะ ไม่ต้องมั้งยิงแกวิ่งวิ่งไม่นู่นแหละกูโป้ไม่ทันไม่ทัน คือโอ้โหดูดิวิ่งไวกว่าหมูโป้ผีอีกอะ นี่ตรงนี้เป็นเนี่ยฮะพลังเทพลมสร้างไว้ฮะเพื่อเป็นสะพานข้ามไป ทำไมไม่ทำตรงๆทำไมต้องเอียงไปเอียงมาเลยนะ ก็คือเอาสายลมมาแข็งตัวไงเหรอ เป็นบันไดสายลม อะไร เพื่อนนั่นจริง เจ้าอยู่แค่นั้นแหละ อ่ะท่านอิสรุส เพื่อท่านอาคาเชีย การทำของเจ้าจบลงตรงนี้แล้วโอ้โหโบราณวิ่งมาอย่างไวแต่เขายังไงกันอิสรุสโบราณเจ้าเชื่อจริงๆเหรอผู้กล้าวันนี้อยู่ไทยบัตรครั้งนี้ได้ โอ้ เจ้าไม่สงสัยเขาพูดอาคาเชียงั้นหรือ เขาก็พูดเจ้าซะ โอ้โหเปลี่ยนร่างฮะร่าง dark อักนี่มันพลังแห่งเงา ที่เจ้าขายวิญญาณให้กับความมืดแล้วงั้นหรือ โบราณ ทุกสิ่งมันไม่ง่ายอย่างที่เจ้าคิดหรอกนะท่านอาเคเชียรักและเชื่อ ในพวกสัตว์หางมาเกินไปข้าพิสูจน์ให้เองเองว่ามันคู่ควรที่ฝากอนาคตไว้ ยักษ์อาณาเขตแห่งราชการ ที่โกงนะผมได้ buff ความมืดมา เลเวลสองร้อยเจ็ดสิบนะฮะ buff มาแล้ว ความรู้ความรักความฝันสักวันทุกสิ่งอะไรอะไม่ทันเอาผู้กล้าให้แสงเอ๋ยจะต่อสู้
รอเลย ไปการไปวิ่งปะ
อ่ะ ยูคิวอ่าน ลุมทวงขาก่อนนะ อ้าวเธอไปขั้นขั้นสายฟรีอยู่แล้วเหรอ อืม เห็นไหม มันแฟนทอมเฟรนได้ด้วย ทำให้ โอ้โห เอส พี ไม่เด้งเลยเฮ้ เออนั่นแหละถ่วงขาเรื่อยๆเลย เห็นนะ เอส พี ไม่เด้ง รู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆไม่ได้เอาชิบหายละ
อ้าวเขาแป๊บเดียวเองอ่ะ
ถ้าเธอใส่ชุดชายอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่
อุ้ยดีอมตะ เธอเดินไปทางนั้นทำไม
เอ้า
มันเขาทำช็อตอยู่
หันมาทางเขาเฉยเลย
ไม่หันมันยิงหานอยู่แล้วแต่เธอเดินไปหาลูกปืนเอง ตัวขาจะหมดแล้ว เออ เห็นนะมันแบบ นี่ไง ตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่อง เอส พี ไม่พอใช้นะฮะตอนนี้ เอาละใช้ละนี่ไงหลบให้ดีเป็น damage ม่วงเลยนะ ผมจำได้ว่าวานผมเลือดสี่พันเคยโดนทีเดียวตายนะฮะถ้าโดนทุกทิศ ถ้ามันบอกว่านี่หลบดีๆโอ้โห ร้อยเก้าเก้า เฮ้ยตายละอือ ห่วงขาหมดยัง ล้มแล้วล้มแล้ว ถ้าเธอจะเอามาตาบอกนะ ระวัง แอลทำละทำละ ระวัง ดีมากเลยที่มันปรับถ่วงขาให้ถ่วงน้ำหนักอย่างเงี้ยเอาชิบหายละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเข้าห้องกันเลยเหรอ เอาเธอไม่ใช้อมตะเหรอ อ๋อ ระวังเธออ๋อนึกว่าเป็นระยะประชิด เฮ้ย นั่นนั่นนั่น ระวังพวก นั่นไงไปละกิ้งก่า ทุบให้ละ เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โอ้ตายอะระยะไกลแล้ว โอ้ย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  อะใครเชียร์รัวๆเลยนะฮะตอนนี้ <laughs> เฮ้ย วิธีฆ่าก็คือทำให้เลือดมันถึงเหลือแค่ เท่าไหร่แสนหนึ่งก็พอนะฮะ เฮ้ยตายละ ไม่น่าแลกเลย นี่แหละซับใบเลย
โอ้
สะท้อนไม่ได้เลยฮะทีนี้ ลืมมาเลย
โอ้ขาย
ระวัง โอ้ยมันเล็งผมอือหือ ไม่น่าใช้สะท้อนเลยตะกี้ อีกเก้าพันนะฮะ ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วยำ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  นั่นแหละดีหลบมาทัน
ความแห่งแสง
เพราะด้วยความที่มันเป็นโลกเก้าสิบกว่ามีสายฟรีสายฟรีแถวหลังๆทำให้มันลงสบายขึ้นเยอะเลย จำได้มาก่อนนี่แทบลากเลือด ตายแล้วฮะ โอเค mission complete นะฮะสิบสองทับหกนะฮะ อี พี เยอะมากโอ้ยของแก โอ้เสร็จกิ้งก่าอีกแล้ว กิ้งก่ามือไวสุดในกิวแล้วเนี่ย
สู้เขานะ
ก็ถือว่าของแกะเป็นของที่แพงที่สุดแล้วเพราะบวกดีมากเลย โอเคฮะถ้าเกิดทีมเนี่ยเป็นเวลเก้าสิบบวกก็เลยสบายหน่อยฮะ ก็คือเนี่ยมันจะมีเพื่อท่านอาเคเชียจะมีสองรูปแบบฮะจะมีแบบระยะประชิดแบบคลื่นกระจายข้างล่างนะถ้าเกิดใครอยู่ประชิดกับมันโดนทีเดียวอาจจะตายได้ฮะ เพราะเป็น damage ม่วงฮะอีกอันก็เป็นระยะไกลฮะที่คลื่นอยู่ไกลก็จะโดนนะฮะแล้วก็มี กระสุนหนึ่งพันนัดที่ยิงไปเส้นตรงนะฮะ ถ้ามีค้างคาวแบบสลับตัวหนีสบายมากเลยหรือว่าดูด เอส พี ถ้าเกิดมีค้างคาวดูด เอส พี ได้มันจะไม่ใช้ท่า damage ม่วงนะฮะ แล้วก็ nightmare ได้อีกอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามันจะตายก็ มีผลแห่กระสุน
แค่ฝุ่นเข้าตาเท่านั้นแหละ
โอ้ ลำบากแต่ก็ว่า ทีมพร้อมกดยาหรือว่าอาหารครบก็ไม่ยากนะฮะ <laughs> กิ้งก่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปจบ จบในเรื่องสิบสองหางกันด้วยกันนะ
สวัสดี วันนี้อยากทำอะไรดีล่ะ
สิบสองทับเจ็ดนะฮะพวกฮีโร่ต้องสู้อิคารุสที่เข้ามาขัดจังหวะบนสะพาน สายลมที่เชื่อมไปยังฝั่งของโลกการต่อสู้เพื่อวันพรุ่งนี้
งุ้งงี้
ได้มาถึง ตอนจบแล้วนะฮะ Battle for Tomorrow ต่อสู้เพื่อวันพรุ่งนี้
สู้สู้อย่ายอมแพ้นะ
ผมจะไม่ขอพูดแล้วกันนะฮะ
ฉันจะเอาใจช่วย
ให้ดูเงียบๆดูในเรื่องดีกว่า เพราะมันเหมือนเป็นการ์ตูนตอนหนึ่งเลย
จิตกล้าหาญ ข้าถล่มปฐพีพินาศ
อินทรีทยานฟ้าวงมีดกันเขี้ยว
จุดอ่อนขัดเอาสั้นชะ
เวทวารีรักษา มหาอุกาบาตถล่มพวกกันที่ ไฟบอล
หันสายฟ้า
ยะ ยะ ยา ยาครอบจักรวาลมาแล้วจ้า
นี่แน่
Bless
ไม่เข้าใจอีกเรื่องไงสิ่งพระเจ้าทำนั้นไร้ประโยชน์ ทีนี้ข้ารู้แล้วอนาคตเป็นเพียงภาพลวงตา แม้อะไรทำที่รุ่งเรืองที่สุดก็ล่มสลายในพริบตา ประวัติศาสตร์ของทุกสิ่งนั้นล้วนจบด้วยความว่างเปล่าถ้าวันหนึ่งความพยายามของพระเจ้าก็จะหายไปกับความมืดมิด แล้วสัตว์หางไร้พลังอย่างพระเจ้าคิดจะดิ้นรนไปทำไมวานวานไม่รู้หรอกว่าอะไรสำคัญ แต่ความสุขที่สิ่งที่เรารักคือการกินอย่างอร่อย <laughs> ก็เพียงพอสำหรับวานที่จะสู้เพื่อมีชีวิตอยู่แล้วละวาน <laughs> ความคิดของเจ้าน่ะเป็นเพียง ไอ้โวหาร พระเจ้าไม่เคยเผชิญหน้าความจริงอันโหดร้ายจำไว้เถอะว่าอีกฟากของรอยแผลโลกที่ตอนข้ามไปนั้นแตกต่างจากโลกพระเจ้าได้เห็นและเติบโตมาอย่างสิ้นเชิง ที่เป็นดินแดนแห่งสงครามโดยแท้ แม้แต่ ท้องฟ้าก็ยังสีหม่นและปกคลุม ไปด้วยควันพิษกองทัพก็จะคนจำนวนมากผมอ่านไม่ทันอ่ะ พวกมันคอยปกป้องอาณาจักรแห่งโลหะ และรอนายมันที่มันตื่นจากการหลับไหลนอกจาก พลังธาตุต่างๆที่รวมกันเป็น เนี่ยผมผมไม่อ่านด้วยกันผมอ่านไม่ทันจริงอ่ะมันพูดไวมากเลย ฮึบ เห็นแก่เทพลมแล้วความว่าของพระเจ้าวันนี้ข้าจะถอยไปก่อนแต่จำไว้เถอะว่าข้าจะรอดูพระเจ้า หนีเป็นเป็นสไตล์ตัวร้ายฮะแพ้ก็หนี พระเจ้ากับนักสินะ ข้าคิดว่าเตรียมสมัย คิดว่าเตรียมเสบียงมาไม่พอแล้วละวาน โอ้อ่าอ่าอ่า ตัดหางมารอเพียบเลยนะฮะ พวกเจ้าห้ามแย่งเสบียงข้านะวาน วานนี่ห่วงแต่กินอยู่แล้วฮะ อ่านไม่ทันก็ขออภัยนะฮะอาจจะมีอ่านผิดบ้าง อยู่ท่านโมด้าและผู้กล้าจะข้ามอีกฝั่งแล้วท่านอาเชียครับอนาคตของโลกนี้เป็นเช่นไรครับ ตอนนี้พวกเจ้าได้มาถึงจุดกึ่งกลางของสงครามแล้วและกระแสเวลานั้นจะ เกิดจากห่วงอ่าอ่านไม่ทันอีกละ หรือว่าใครอยากเสพในเรื่องเต็มๆก็ให้แนะนำให้เล่นให้ถึงแล้วก็มาเสพเองดีกว่าฮะผมว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนคง ผ่าน mission นี้มาแล้วฮะ โอเคฮะสิบสองหางก็ จบลงไปในที่นี้นะฮะสำหรับ ซีซั่นหนึ่งนะฮะ ส่วนเรื่องจะมีต่อหรือเปล่านั้น มันก็คงอยู่ที่ซีซั่นสองฮะส่วนซีซั่นสองนี่จะมีเมื่อไหร่ ก็ขึ้นกับ ทีมพัฒนาวิบักซิลฮะว่าเขาจะทำ ต่อมาเมื่อไหร่นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็คงไม่ออกมาเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะเพราะว่าเห็นเขาทำโปรเจกต์ใหม่อยู่ ซึ่งโปรเจกต์ใหม่ก็ยังไม่เปิดเผยเลยว่าคืออะไร ก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตฮะอนาคตไม่แน่ไม่นอนนะฮะ ก็รอติดตามไปนะฮะสำหรับเกมไทยดีๆเกมหนึ่งนะฮะ เรื่องมาถึง chapter สิบสองคือครึ่ง มีมีทั้งหมดที่สี่ chapter นะถ้าทีมงานพูดไว้ถ้าจำไม่ผิด ส่วน part นี้ก็เดี๋ยวคงจบหลังจาก end credit จบนะฮะ ส่วน part ต่อไป ยังมีต่อฮะยังไม่จบครับ part ต่อไปจะเป็นอะไรก็ ติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ เรายังไม่ได้ล้างแค้นม็อกฟักยังไม่ได้ลงโกลเด้นยังไม่ได้ล่าเนเม่ และยังไม่ได้ลงดันน้ำเลยนะฮะแล้วก็ สิบสองห้าแปดนะฮะ บอสแห่งเวลายังไม่ได้เป็นสู้เลยเดี๋ยวก็ ติดตามต่อไปนะฮะ แต่ part นี้ก็เดี๋ยวปิด part หลังจาก end credit แล้วกันนะฮะ แต่วันนี้ก็สวัสดีครับ เออลืมไปอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับคนที่อยากจะเข้าคิวผมนะผมจะแปะลิงก์กลุ่มคิวเพจไว้ข้างล่าง ใต้คลิปนะครับ ส่วนรายละเอียดก็ให้เข้าไปดูในกลุ่มเองนะฮะผมจะมีกิจกรรมก่อนรับเข้าคนนิดหน่อยนะฮะ ก็จะรับช่วง ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มประมาณนี้ฮะแต่เป็นตามหาผมให้เจอหรือว่า ทำอาหารนะฮะ เชฟจามอนกระทะเหล็กนะฮะ ง่ายๆฮะกิจกรรมขำๆนิดๆหน่อยๆในการเข้าคิวนะฮะหรือเป็นการคัดกรองคนระดับหนึ่งเลยนะฮะ ส่วนก็วันนี้ก็นะฮะสวัสดีครับสิบสองหาง episode หนึ่ง complete to be continued โปรดติดตามตอนต่อไปครับผม